ครับ สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจาก FaithThaiStory ดอท คอม นะครับ ก็มีช่องทางให้ติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ ที่ช่อง FaithThaiStory นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับด้านต่างๆของพระพุทธศาสนานะครับ เรื่องราวของครูบาอาจารย์ เรื่องราวเร้นลับต่างๆนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ส่วนบุคคลในการที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดไม่เชื่อก็ให้ฟังเป็นนิทานไปก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าเรื่องที่ พิสูจน์ได้ยากอีกเรื่องหนึ่งเช่นกันนะครับ เป็นเรื่องของเมืองลับแลนะครับ หลายๆท่านก็คงเคยได้ยินนะครับว่า เมืองลับแลเนี่ยมีตำนานเล่าขานเนี่ยมากันยังไงนะครับ ก็เป็นเมืองที่เร้นลับบ้างแหละนะครับ เป็นเมืองที่มหัศจรรย์บ้างแหละนะครับ เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ เป็นเมืองที่มีทรัพย์สมบัติเยอะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าตำนานต่างๆที่เล่ากันมานะฮะ ทีนี้เรื่องราวของเมืองลับแลเนี่ย เมื่อปุถุชนอย่างเราๆพูดกันเนี่ยก็เหมือนจะฟังแล้วก็กลายเป็นนิทานเรื่องเล่าหรือตำนานอะไรไปนะครับ ก็ ผมพยายามก็พยายามไปหาเนื้อหานะครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่อง เมืองลับแลเนี่ยว่ามีพระอริยสงฆ์องค์ไหนไหมนะครับ ครูบาอาจารย์องค์ไหนไหมที่ได้กล่าวไว้นะครับ ซึ่งก็มีหลายๆรูปหลายๆองค์นะครับที่ได้กล่าวไว้นะครับ เช่นหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่คำคณิงเป็นต้นนะครับ ก็ผมจะขอกล่าวยกตัวอย่างของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมนะครับ ซึ่งที่ยกตัวอย่าง พระองค์ท่านเนี่ยก็เนื่องจากว่าหลวงปู่ตื้อเนี่ยเป็น เป็นพระพระสงฆ์นะครับที่เป็นหนึ่งในศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆเลยนะครับของหลวงปู่มั่นนะครับ ซึ่งก็ได้รับ กิตติศัพท์คำกล่าวขานนะครับว่าท่านเนี่ยเป็นพระผู้ที่มีฤทธิ์เหมือนกันนะครับ เป็นผู้ที่มีฤทธิ์ นะแล้วท่านก็เป็นสหธรรมิกนะครับ กับหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ เป็นสหธรรมิกกับหลวงหลวงปู่ขาวอนารโยเป็นต้นนะครับ ซึ่งท่านก็ได้เดินธุดงค์เนี่ยไปกับหลวงปู่มั่นในหลายๆครั้งนะครับ แล้วก็เดินธุดงค์กับหลวงปู่แหวนด้วยเช่นกันนะครับ โดยอุปนิสัยของท่านจะเป็นพระสงฆ์ที่ค่อนข้างจะ ดูผงผางนะครับ นี่คือเรื่องเรื่องเรื่องเล่าที่เขียนกันไว้นะครับ ซึ่งรายละเอียดที่เขียนไว้เนี่ยก็หาอ่านได้ที่ หนังสือโครงการหนังสือบูรพาจารย์นะครับ เล่มที่สองนะครับ ซึ่งก็มีเกี่ยวกับพระอริยสงฆ์นี่หลายเล่มมากนะครับ เล่มของหลวงปู่ตื้อเนี่ยก็จะเป็นเล่มที่สองที่พิมพ์ขึ้นมานะครับ เรื่องราวตำนานเนี่ยผมจะขอเล่าเรื่องราวตำนานก่อนเกี่ยวกับเมืองลับแลนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะตำนานเรื่องเล่านี้ก็เหมือนจะเป็นนิทานที่เล่าเล่ากันมานะครับแล้วก็มี การกล่าวถึงนะครับว่าเมืองลับแลนี้นะครับเป็นเมืองที่อยู่อีกมิติหนึ่งนะครับซ้อนทับกับมิติของโลกมนุษย์ในปัจจุบันนะใครที่จะไปได้เนี่ยหรือจะเห็นทางเข้าเมืองลับแลเนี่ยต้องเป็นผู้ทรงศีล นะฮะแล้วก็หรือเป็นพระอริยสงฆ์นะครับซึ่งก็แล้วแต่องค์ที่จะได้เห็นหรือไม่เห็นนะนี่เป็นเรื่องเล่านะครับ ก็ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็เล่าว่า จะมีเมืองลับแลเนี่ยตั้งอยู่หลายๆที่นะครับเช่นเพชรบุรีอุตรดิตถ์จังหวัดเลยหรือที่บึงกาฬนะก็จะมีเป็นต้นนะครับทีนี้เมืองลับแลเนี่ย เป็นยังไงบางทีเขาก็เรียกว่าชาวบางบทนะครับ จะเป็นผู้ที่ถือศีลห้าเนี่ยเคร่งครัดมากนะครับมีศีลสมบูรณ์มีผิวพรรณดีมีรูปร่างหน้าตาดีนะครับ ใจรักสงบนะครับก็มีบ้านเรือนเหมือนมนุษย์นี่แหละนะครับเรื่องราวเป็นอย่างนั้นนะ ก็ ตำนานของเมืองลับแลเนี่ยเขาก็ได้เล่าสืบสืบทอดกันมาเนี่ยยาวนานนะผมก็จะขอเล่าตำนานก่อนนะครับว่าเรื่องราวตำนานเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีเรื่องราวตำนานที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับตำนานรักของ มนุษย์นะครับมนุษย์ปุถุชนธรรมดานะครับกับชาวเมืองลับแลนะเรื่องราวมีอยู่ว่าอย่างนี้นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับได้เข้าไปหาของป่านะครับ แล้วก็เดินผ่านประตูมิติบังเอิญเผลอเดินเข้าไปผ่านประตูมิติ เข้าไปสู่เมืองลับแลโดยความบังเอิญนะก็ได้พบกับหญิงสาว คนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นชาวเมืองลับแลเนี่ยซึ่งก็มีรูปร่างหน้าตาดีนะครับอาจจะเป็นด้วยบุพกรรมต่างๆที่เคยทำร่วมกันมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นเขาเรียกว่า บุพเพสันนิวาสนะครับถ้าเกิดตามภาษาของเรานะครับบุพเพสันนิวาสก็ เกิดรักใคร่รักใคร่กันโดยทันทีนะครับก็เลย ทางหญิงสาวนี่ก็เลยพาไปพบผู้เป็นมารดาของตนนะ เมื่อถูกชะตากันแม่ทางแม่ทางมารดาของหญิงสาวก็ ไม่ได้ขัดอะไรนะครับก็รักใคร่กันก็อยู่ด้วยกันที่เมืองลับแลนะครับมารดาหญิงคนนั้นก็อนุญาตให้อยู่ด้วยกันนะครับโดยที่มารดาหญิง สาวชาวเมืองลับแลนั้นก็ได้ ให้กฎข้อหนึ่งไปนะครับก็คือจะต้องสัญญาว่าจะต้องประพฤติอยู่ในศีลธรรมนะฮะก็คือรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดห้ามผิดศีลโดยเด็ดขาดนะครับ ชายหนุ่มก็รับปากนะครับเพราะว่าหลงรักนาง สาวเมืองลับแล คนนี้นะครับก็เลยอยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่าก็มี พยานรักหนึ่งคนนะครับมีลูกหนึ่งคนด้วยกันนะครับ เหตุการณ์ ก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ทำให้ ชาวเมืองมนุษย์เนี่ยต้องกลับมาโลกมนุษย์เหมือนเดิมก็คือว่าวันหนึ่งนะครับภรรยาของเขานะครับก็ออกนอกบ้านไปนะฮะจึงให้ชายคนนี้นะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกแทนนะครับ พอดี ระหว่างนั้นนะลูกก็เกิดการร้องไห้งอแงกระจองงอแงตามประสาเด็กนะครับ ก็เขาก็เลยเผลอปากพูดไปว่า เงียบซะลูกแม่มาแล้ว นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแม่ยังไม่มานะครับแม่ไม่มาแต่คือว่าต้องการให้ลูกหยุดร้องไห้ก็เลยพูดออกไปอย่างนั้นการพูด โกหกก็เป็นหนึ่งในศีลข้อห้าเอ้ยศีลข้อสี่นะครับมุสาวาทานะครับก็ทำให้ ผิดศีลไปนะครับปรากฏว่ามารดาของหญิงสาวนะครับก็ได้ยินว่า ลูกเขยของตนนั้นพูดเท็จแล้วนะครับจึงได้บอกกับ หลังจากที่ภรรยาของชายคนนี้ครับกลับมาก็ได้บอกสาวตนว่านี่ สามีเธอนี้ได้พูดผิดศีลไปแล้วนะโกหกลูกไปแล้วนะครับ ทำให้ภรรยาเนี่ยก็ต้องบอกให้เขาเนี่ยออกจากเมืองลับแลไปนะครับเพราะว่าเมืองลับแลเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีศีลห้าอยู่ได้เท่านั้นนะครับทีนี้ก่อนที่จะจากกันนะครับนางก็ได้ให้หัวขมิ้นบรรจุใส่ย่ามไว้จนเต็มนะใส่ย่ามฝากย่ามไปแล้วก็เอาขมิ้น ใส่ย่ามไปนะครับให้เขาติดตัวไปกลับบ้านไปนะครับ ก็ระหว่างทางนะครับเขาก็ชายคนนี้ก็ระหว่างทางเดินทางกลับนะครับก็รู้สึกว่าย่ามนี้มันหนักเหลือเกินนะครับก็รู้สึกหนักก็เลยเอาหัวขมิ้นเนี่ยโยนทิ้งไปเรื่อยๆทีละหัวทีละหัวนะครับเพื่อให้ เบาเบาลงนะครับจะได้เดินทางได้สะดวกนะครับไม่เจ็บระบมตามหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ยที่หิ้วมานะครับ ก็ทิ้งไปเรื่อยทิ้งไปเรื่อยจนถึงมิติออกมาสู่เมืองมนุษย์นะก็ปรากฏว่าเหลือหัวขมิ้นอยู่หัวเดียวนะครับเมื่อมาถึงหมู่บ้านนะครับพวกญาติและเพื่อนๆต่างๆก็ญาติพี่น้องก็เข้ามาซักถามว่าหายไปไหนต่างคนต่างตามหาแล้วหาไม่เจอนะครับผู้คนก็ห้อมล้อมอยู่ อยู่ที่ตัวเขาอะครับว่าแปลกใจว่าเขาหายไปไหนนะครับก็เขาก็เล่าว่าเขาไป เมืองลับแลมานะครับต่างคนก็ยังไม่เชื่อนะครับเขาก็เลยหยิบเอาหัวขมิ้นที่อยู่ในย่ามนี่มาให้ดูปรากฏว่า หัวขมิ้นนั้นนะครับกลายเป็นทองคำเหลืองอร่ามเลยนะครับทุกคนก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยเมืองลับแลนี้มีอยู่จริงนี่นะครับภายหลังนะครับเขาก็เลยชายคนนี้ก็เลยพยายามที่จะไปหาทางเข้าเมืองลับแลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไปตามเอาหัวขมิ้นที่เขาได้โยนทิ้งไว้ระหว่างทางก่อนที่จะมาถึงเมืองมนุษย์นะครับก็ปรากฏว่า หาทางเข้าไม่เจอ นะครับ เมื่อฟังเรื่องนี้ผมก็นึกเสียดายเหมือนกันนะโอ้โหทองคำเยอะ อันนี้ก็เป็นตำนานเล่าเรื่องนะ เล่าเรื่องที่เล่าเรื่องสืบๆต่อกันมานะครับ ก็ถ้าเกิดไม่เชื่อเนี่ยก็ฟังเป็นนิทานไปนะครับ เพราะว่ามันก็ยากที่จะเชื่อนะครับ ผมก็เข้าใจอย่างนั้นแหละนะฮะ แต่ก็เป็นตำนานที่มีชื่อเสียงมากเรื่องหนึ่งเลยนะ ทีนี้ผมมาต่อในเรื่องของ หลวงปู่ตื้ออจลธัมโมนะครับ ซึ่งท่านก็ได้พบกับเทพในเมืองลับแลเช่นกันนะครับ ก็เขียนไว้ในหนังสือนะครับ หนังสือในโครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่มที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไงถ้าเกิดท่านมีโอกาสได้อ่านลองไปอ่านดูนะครับ เรื่องราวนี้ของหลวงปู่ตื้อก็จะมีเล่มเนี่ยหนามากนะฮะ อ่านก็ผมยังอ่านไม่จบนะครับ แต่ก็มีเรื่องของเมืองลับแลไว้นะครับ ผมก็จะขออธิบายกล่าวถอดความมามาจากหนังสือนะครับ เรียบเรียงมาให้นะฮะ ก็คือว่า ในหนังสือเขียนว่าอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเมืองลับแลเนี่ย หลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านบอกว่ามีจริงนะครับ ก็คือว่าท่าน บอกว่ามีจริงที่เมืองหลวงพระบางนี้นะครับ ก็คือที่ที่เมืองหลวงพระบางนั่นเองนะฮะ ก็ท่านบอกว่าวิญญาณพวกนี้นะครับเป็นทิพย์ นะ เป็นพวกเทพที่อยู่เป็นอย่างเป็นทิพย์นะฮะ ก็มีศีลธรรมที่ดีมากนะครับ ก็ ท่านก็บอกว่าบางครั้งอ่ะก็พบกันกับพวกเขาเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขานั้นเป็น เป็นใครเท่านั้นเองนะฮะ หลวงปู่ก็เล่าว่าตกเย็นนะครับ ท่านวันหนึ่งนะครับ ท่านได้ นั่งสมาธิกำหนดดู ปรากฏว่ามีหัวหน้า หัวหน้าเทพของเมืองลับแลนะครับ มากราบอาราธนาหลวงปู่นะครับ เพื่อให้ไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองลับแล แห่งหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าที่เมืองลับแลเนี่ยก็มีวัดในพุทธศาสนาเช่นกัน อยากให้ท่านไปเทศน์ว่าง่ายๆนะครับ อยากให้ท่านไปเทศน์ให้ฟัง เพราะว่าชาวเมืองลับแลเนี่ยเป็นคนที่มีศีล ชอบฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ อยู่อย่างสงบด้วยนะครับ แต่หลวงปู่ก็บอกว่าไม่ไม่ขอรับคำนิมนต์นะครับ เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยจะต้องเดินทางไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ที่ เมืองเชียงใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้รับนิมนต์ไปนะครับ ก็ยังต้องแสวงหาธรรมต่อไปนะครับ แล้วหลวงปู่ก็แสดงธรรมให้เขาฟังนะครับ ก็ ก็ได้เพียงแค่แสดงธรรมตรงนั้นให้เขาฟังเท่านั้นนะครับ หลวงปู่ก็บอกว่าหลวงปู่ตื้อก็เล่าให้ฟังว่าเทพพวกนี้เขาก็ไม่ไม่ค่อยไม่มีความทุกข์นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นความทุกข์ทางกายเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นถึงความเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ ก็คือยังไม่เห็นสัจธรรมเท่าไหร่ เพราะว่า เขาเป็นคนที่มีกายทิพย์นะครับ แล้วก็แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มีศีลธรรมอันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ปรากฏก็ปรากฏในหนังสือนะครับบันทึกบันทึกไว้ก็มีเรื่องราวเท่านี้นะครับว่าหลวงปู่ตื้อเนี่ยก็ได้พบกับชาวเมืองลับแลเช่นกันนะฮะเรื่องนี้ก็ให้ฟังเป็น เรื่องราวที่อาจจะเป็นตำนานเรื่องเล่าก็ได้นะครับผมก็ลองใช้วิจารณญาณประกอบดูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพระอริยสงฆ์ก็ได้ เล่าให้ฟังไว้แล้วเช่นกันนะครับก็มีเช่นหลวงปู่ตื้อเป็นต้นนะครับแล้วก็มีหลวงหลวงปู่คำคณิงด้วยครับนะครับที่ได้พบเมืองลับแลนะครับ หลวงปู่คำคณิงอ่าหลวงปู่คำคณิงได้พบเมืองลับแลเช่นกันนะฮะก็ก็ เกี่ยวกับพญานาคอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่คำคณิงก็ได้มา กล่าวเล่าเรื่องเทศนาให้ฟังเช่นกันนะครับก็เรื่องราวก็ เรื่องเร้นลับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านสนใจก็ Subscribe เรื่อง Subscribe ช่องผมไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆไว้ให้ท่านได้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ